ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับไฟโซลาร์เซลล์ที่ทำออกมาขายในตอนนี้นะครับ เป็นลักษณะของสปอตไลท์นะครับ เอาไปติดกันตามบ้าน เรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยจะเป็นแง่มุมอีกแง่มุมนึงนะครับ ของอุปกรณ์เจ้าตัวนี้ ตัวผมเองผมไปติดตั้งให้กับคนรู้จักนะครับ ก็ได้ใช้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มาบ้างพอสมควร ไม่ได้ลึกซึ้งนะครับ ใช้งานเพียงผิวเผินนะครับ ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ลึกซึ้งบอกไว้ก่อน แต่ว่าความรู้แบบผิวเผินเนี่ยก็พอที่จะมองออกนะครับ โดยภาพรวมของมันโดยคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับข้อดีข้อเสีย ซึ่งอุปกรณ์เจ้าตัวไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยมีอ่า YouTube นะครับ ยูทูบเบอร์หลายคนนะครับ เอามานำเสนอนะครับ ในแง่มุมต่างๆนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่ายังไม่มีใครพูดถึงในเรื่องที่ผมจะนำกล่าวดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปที่ผมขอยืมมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นลักษณะของอุปกรณ์ที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ ก็คือมันมีแผงนะครับ แผงตัวนี้ที่ผมวงไว้ เป็นแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์มา แล้วก็จะมีสายยาวประมาณ สองเมตร สามเมตรนะครับ เป็นตัวแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ส่งเข้ามาหาตัวไฟที่เป็นสปอตไลท์ ด้านหลังนี้ครับ ก็จะมีแผงวงจรนะครับ ที่รับกระแสไฟมาแล้วก็ส่งไปเข้าแบต แบตเตอรี่จะอยู่ภายด้านภายด้านหลังนะครับ ของตัวเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นี่ก็จะส่งเข้ามาในแผงวงจร แล้วก็เข้ามาที่ไฟ แอล อี ดี นะครับ ลักษณะการทำงานของมันเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มี body ที่เป็นทั้งเหล็กอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกนะครับ ทั้งสองอย่างนี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งาน เพราะว่าตัวพลาสติกเนี่ยเขาก็ทำมาให้กันแดดกันฝนอยู่แล้วนะครับ เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ในปีที่ผ่านมา เดี๋ยวเราไปดูในเว็บ อ่า เป็นเว็บของ Lazada กับ Shopee แล้วกัน สองเว็บนะครับ อืม อันนี้นะครับ ที่จะให้มาดูนะครับ ก็จะให้มาดูตรงวงเล็บเนี่ยครับ ในแต่ละเว็บเนี่ยเขาขายไปนะครับ อย่างเจ้านี้ขายไป หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ชิ้นนะครับ ขายเยอะมากนะครับ ร้านถัดไปนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชิ้น อันนี้แค่เฉพาะเว็บของ Lazada นะครับ เราไปดูของ Shopee มั่ง อันนี้ตัวตัวเลขมันเป็นจุดๆนะผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ลองเราลองคลิกเข้าไปดู ขายไปแล้ว ยี่สิบห้าจุดเก้า พันนะครับ โอ้โห เอาเอาพันไปคูณตัว ยี่สิบห้า เนี่ยครับ เนี่ยครับ ขายไปแล้ว ยี่สิบห้าจุดเก้า พันนะครับ ก็คือ สองหมื่นห้าพัน เกือบจะ สองหมื่นหกพัน ละเหลืออีกนิดนึงนะครับ ก็คือว่าขายไปได้เยอะมากนะครับ แล้วกลับไปดูที่สไลด์กันต่อ เนื่องจากว่าสินค้าตัวนี้นะครับได้รับความนิยมสูงนะครับ ขายได้เยอะมาก อันนี้แค่ยกตัวอย่างมาแค่สองเว็บเท่านั้นเอง ในเว็บอื่นๆนะครับก็ยังขายได้อีก แล้วก็ในพวกห้างสรรพสินค้าที่เป็น hardware house ก็ยังขายได้ดีถึงขนาดว่าต้องมาตั้งบูธนะครับ ไว้ที่โซนด้านหน้าเลยเพราะว่าเป็นสินค้าที่ขายดีและก็ได้รับความนิยม แต่นะครับที่ผมจะพูดถึงเนี่ยจะพูดถึงในแง่ของข้อเสียของมันนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเปลี่ยนแบตไม่ได้ ถ้ารุ่นไหนเปลี่ยนแบตได้ในเว็บไซต์เขาจะเขียนเลยครับว่าเปลี่ยนแบตได้ แล้วเปลี่ยนแบตไม่ได้นี่มันมันหมายความว่ายังไงก็คือ ตรงที่ผมชี้อยู่เนี่ยถ้าเกิดมันเปลี่ยนแบตได้นะครับ มันจะมีสกรูหรือน็อตให้แกะนะครับ แล้วก็ถอดฝาออก แล้วก็สามารถที่จะเปิดฝาหลังนะครับ แล้วก็เอา ตัวแบตเตอรี่เปลี่ยน นะทำไมถึงต้องเปลี่ยนแบตได้เปลี่ยนแบตไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าอุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวที่มันจะเสียเป็นอันดับแรกเลยก็คือแบตเตอรี่ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเสื่อมตามอายุการใช้งาน ถ้าเกิดของเนี่ยคุณภาพของแผงวงจรหรือว่าหลอดไฟเนี่ยดีมากเลย ใช้ยังไงก็ไม่เสียผ่านไปเป็นปี แต่ว่า ไอ้แบตเตอรี่เนี่ยยังไงมันก็จะต้องเสื่อมนะครับ ถ้าเกิดมันเสื่อมไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะ เก็บไฟไม่อยู่นะครับ พอถึงเวลาตอนที่เราเราจะใช้งานตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะ ไม่ทำงานนะครับ หรือว่ามีไฟแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็หมดไปนะครับ อยู่ไม่ได้ไม่ได้ตลอดทั้งคืนนะก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เราต้องการใช้งานก็ใช้ไม่ได้แล้ว กลายเป็นจะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวที่ผมบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนแบตไม่ได้เนี่ย บางทีเราไม่ได้ไปคำนึงถึงในจุดนี้นะครับ เราซื้อมาเพราะว่าเอ้ยราคา เราซื้อมาเพราะคุณสมบัติของมัน แต่เราไม่ได้คำนึงถึงเจ้าตัวนี้ แต่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปดูในคลิปตาม YouTube ที่เขาแนะนำนะครับ มันเปลี่ยนแบตไม่ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีการนะครับ ก็คือเราจะใช้น้ำยาล้างเล็บนะครับ หยอดไปตรงตะเข็บที่เขาซีลซิลิโคนมานะครับ ให้น้ำยามันกัดนะครับแล้วก็งัดมันออกนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ก็คือถ้าเกิดเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนจริงๆ มันก็ยังเปลี่ยนได้อยู่ทั้งทั้งที่มันไม่ได้ออกแบบมาให้เราเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำแล้วไหนๆเราก็ซื้อแล้วนะครับ ก็เลือกในรุ่นที่มันเปลี่ยนแบตได้ ผมเชื่อว่าสินค้าตัวนี้นะครับ จะค่อยๆทยอย เปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยนแบตได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีความรู้เราเลือกนะครับ เราเลือกสินค้ามันก็จะมี feedback นะครับ จากผู้ซื้อไปหาผู้ขายแล้วก็จากผู้ขายไปหาผู้ผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นคนกำหนดทิศทางของสินค้านะครับ ก็พยายามเลือกนะครับ ตัวไหนที่มันมีระบบที่สามารถเปลี่ยนแบตได้เราก็เลือกเอาตัวนั้น ไอ้ตัวไหนที่มันเปลี่ยนแบตไม่ได้ก็ให้มันคาสต็อกขายไม่ได้ ก็ว่ากันไป สองนะครับ อันนี้เป็นรูปที่ผมวงอยู่เนี่ยครับ เป็นรูปที่ผมจับมาจากบางเว็บนะครับ ที่เขาโฆษณาไว้นะครับ เขาบอกว่า สามารถใช้งานได้นาน สิบ ปี จริงๆแล้วประโยคนี้ผมผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะสื่อถึงอะไร แต่อย่างที่ผมบอกในขั้นต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมไอออนเนี่ยอายุการใช้งานของมันก็คือ หนึ่ง ปีถึง หนึ่งจุดห้า ปี มันไม่นานมากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าเลยไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มเสื่อมนะครับ ชาร์จเข้ายาก หรือไม่ก็หมดไวนะครับ ถ้าเกิดเป็นลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยก็คือประมาณ สาม ปี แต่ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านไปดูตามร้านที่ผมเปิดเมื่อสักครู่นี้ครับของ Shopee Lazada เนี่ยจะไม่มีใครบอกว่าใช้ถ่านประเภทไหนนะครับผมมีแต่บอกว่าของเราเป็นถ่านใหม่ แปลว่ามีบางบริษัทบางรุ่นบางยี่ห้อ ที่เอาถ่านเก่ามารีเมคเอามาขายให้เรานะครับ เพื่อลดต้นทุนในส่วนนี้เพื่อเพิ่มกำไรของเขานะครับอ่าก็มีบางร้านเขาระบุมาว่าของเราใช้ถ่านใหม่อะไรเงี้ยแต่ไม่มีเจ้าไหนเลยบอกว่าของคุณใช้แบตเตอรี่เป็นประเภทไหนอะไรยังไงนะครับ จะมีบางรุ่นบางยี่ห้อที่เป็นของแบรนด์เนมจริงๆเนี่ยเขาก็ถึงจะบอก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นจากจีนที่ขายกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่บอกหรอกครับแต่จะบอกว่าของเราเป็นถ่านใหม่อะไรประมาณเท่านี้เอง เพราะฉะนั้นที่ผมบอกของหัวข้อนี้ก็คือไอ้เรื่องที่จะใช้ยาวนานตามตามไฮไลท์ที่เขาระบุไว้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่อายุการใช้งานมันไม่ถึงนะครับ หัวข้อนี้ก็ต้องการที่จะสื่อให้เห็นว่าสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยอายุการใช้งานมันไม่นานนะครับ เพราะว่าแบตมันเสื่อมได้ แล้วก็ประหยัดค่าไฟ สองหมื่น บาทต่อปี อันนี้อันนี้ผมแบบว่าผมแบบผมไม่ชอบใจอย่างรุนแรงเลยนะครับ ก็คือ ตัวยังไงอะตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยราคาของมันก็คืออย่างยี่สิบห้าวัตต์นะครับ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้ราคาที่ผมหามาแบบว่าดูร้านนี้มันถูกๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟนะครับ เป็นไฟหลอดสั้นเนี่ยหนึ่งปีนะครับ เราจะเสียค่าไฟอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาท อันนี้ยังไม่รวมอุปกรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้ว ระหว่างใช้ไฟหลอดนะครับ กับไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย ไฟหลอดเนี่ยจะคุ้มต้นทุนกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ อืม ท่านลองไปหาข้อมูลดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ไฟหลอดที่เป็น T แปด นะครับ ที่เป็นหลอดสั้นนะครับ ค่าไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อปีนะครับ ที่เป็นหลอด สิบหก วัตต์นะครับ ประมาณนี้ ความสว่างจะออกแนวนวลๆ อันนี้หมายถึงเจ้าตัวโซลาร์เซลล์ที่เราไปซื้อมาเนี่ยนะครับ มันจะออกเป็นลักษณะยังไงอะมันจะไม่สว่างจ้าเหมือนไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวมันเองรูปร่างอะมันเป็นไฟสปอตไลท์จริง แต่ว่ามันเป็นสปอตไลท์สำหรับโซลาร์เซลล์ เพราะฉะนั้นแสงที่มันออกมาจะออกแบบนวลๆนะครับ มันจะไม่สว่างจ้า มันจะไม่แจ่มเนี่ยพูดพูดตรงๆว่ามันจะไม่แจ่มแบบไฟอ่าสปอตไลท์ที่ที่ใช้กระแสไฟบ้านแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจ เราเคยเห็นไฟสปอตไลท์เนาะเวลาเขาเปิดตามตามเวทีนะครับตามงานวัดอะไรพวกนี้หรือว่าตามเวทีในโรงโรงแรมอะไรพวกนี้มันจะสว่างมันจะจะมันจะสว่างจ้าแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะออกสว่างแบบนวลๆไม่ได้สว่างจริงๆนะครับ เมื่ออะไรตัวไหนเสียนะครับข้อสุดท้ายและข้อสาม ทำให้ยากต่อการตัดสินใจซ่อมอันนี้หมายความว่ายังไงง่ายๆเลยสมมติว่าผมซื้อมาสองร้อยแล้วเกิดมันเสียเสียในที่นี้ผมผมขอยกตัวอย่างนะครับเสียเนี่ยก็คือ อ่าชุดโซลาร์เซลล์ชุดถาดรับแสงนะครับเสีย ต้องเปลี่ยนหรือไม่ก็แผงวงจรเสียนะครับชาร์จไฟไม่เข้าต้องเปลี่ยนหรือชาร์จไฟเข้าแล้วแต่ว่าหลอดไฟขาดนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนนะ ไอ้เปลี่ยนในที่นี้เราอาจจะซ่อมนะครับเราอาจจะแก้ไขถ้าเกิดว่าสมมติเราซื้อมาสองร้อยแล้วเราส่งไปซ่อม ช่างซ่อมบอกว่าค่าซ่อมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราจะซ่อมหรือครับของราคาสองร้อยค่าซ่อมหนึ่งร้อยห้าสิบ หรือถ้าเกิดเราซื้อมาสักประมาณพันนึงค่าซ่อมห้าร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเครื่องเลยเราจะตัดสินใจซ่อมหรือเปล่านะครับเราซื้อใหม่ไม่ดีกว่าเลยนะเพราะว่ามันจะได้ได้ของใหม่ได้แบตใหม่ด้วยได้ได้การรับประกันด้วย นะเพราะฉะนั้น เจ้าตัวอุปกรณ์โซลาร์เซลล์เนี่ย คนที่ซื้อมาตั้งแต่ปีสองพัน หกสี่ หกห้าเนี่ยครับ ถ้าเกิดเสียขึ้นมามันก็จะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มที่จะซ่อมนะเพราะว่าค่าซ่อมกับ ค่าเปลี่ยนเนี่ยมันจะไม่ค่อยหนีกัน แล้วอะไรที่ยังทำให้สินค้าตัวนี้ยังขายได้อยู่นะครับ ก็ เรื่องเดียวเลยก็คือเรื่องความสะดวกนะครับเวลาเราไปซื้อแล้วปุ๊บเนี่ยเซลล์เขาก็ไม่ได้พูดข้อเสียนะครับเขาก็จะพูดแต่ข้อดีคุณไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับอายุการใช้งานยาวนานอันนี้ผมขอตัดนะครับมันจริงๆมันไม่นานนะครับ อ่าก็คือ จุดขายของมันอย่างเดียวเลยก็คือเรื่องความสะดวกถ้าเกิดสมมติเรามีโรงรถอยู่นะครับมืดปุ๊บไฟสว่างแล้ว พอเช้าขึ้นมาไฟก็ตัด มันสะดวกมันไม่ต้องไปคอยเดินเปิดปิด แล้วติดมัน หนึ่งครั้งนะครับเปิดทิ้งไว้ทั้งปีถ้าเกิดมันไม่เสียเนี่ยคือเราไม่ต้องไปดูแลอะไรมันเลย ในอุปกรณ์ที่เราเสียตังไปประมาณสองร้อยบาทนะครับกับแลกมากับความสะดวกเนี่ย บางคนเขาไม่คิดอะไรแล้วโอ้โหตังแค่นี้นะครับเราไปซื้ออะไรกินเนี่ยหมดมากกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้นะครับสินค้าตัวนี้จึงยังขายได้อยู่นะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดในข้อเสียของมันสามข้อเนี่ยก็อยากให้ท่านพิจารณาดูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องตัดสินใจเองนะครับว่าเราสมควรที่จะซื้อมาใช้หรือเปล่านะครับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของผมนะครับถ้ามีอะไรจะแนะนำก็คอมเมนต์มานะครับเพราะว่ามันจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับไม่มีใครที่รู้ไปหมดทุกเรื่องในโลกนี้สวัสดีครับ